สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนจะมาปลูกสลัดให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆนะคะ สลัดที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้นะคะ แนนทำการโรยเอาเมล็ด พันธุ์ของแนนนะคะ บนถาดหลุมเลยนะคะ สำหรับใครที่มีเวลาน้อยนะคะ ไม่มีเวลาเพาะกล้าทำเหมือนแนนได้นะคะ ต้นกล้าที่เห็นนี่คืออายุสี่วันนะคะ อายุสี่วันพอเริ่มแตกรากแล้วในวันที่หนึ่งถึงสองนะคะ แนนก็จะเปิดให้เขารับแสงเลย บริเวณที่แนนวางตัวนี้แนนวางไว้ใต้โรงเรือนนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนนะคะ แล้วก็ในโรงเรือนของแนนก็จะมีสแลมนะคะ เพื่อกรองแสง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิ่งที่ได้ดูนะทุกคน ต้นกล้าของเราจะต้น สั้นนะคะ ไม่ยืดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเวลาที่แนนทำการหว่าน แนนจะหว่านลงไปเลย โดยที่ไม่มีการกลบหน้าดินนะคะ รากสวยมาก ถอนให้ดูเลยนะเนี่ยค่ะ รากสวยมากๆเลย จากนั้นนะคะ แนนก็จะมาย้ายเอาต้นกล้าตัวนี้นะคะ ไปทำการปลูกลงในถาดหลุมนะคะ ต้นละหนึ่งหลุมนะคะ เพราะว่าสลัดเขาจะเป็นผักที่ต้นใหญ่นะทุกคนเนี่ยค่ะสวยมากๆเลยนะ ใครที่ไม่มีเวลาทำเหมือนแนนนะคะ หว่านลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้เขางอกนะ ถ้าเมล็ดที่มีคุณภาพจะงอกภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ อันนี้แนนรอให้เขาแตกใบเลี้ยงได้สองใบแบบนี้ แล้วแนนก็จะมาย้ายนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเตรียมพีทมอสกันนะคะ สำหรับตัวพีทมอสนะคะ ที่แนนใช้ แนนใช้เป็นพีทมอสสำหรับเพาะกล้านะคะ แล้วก็ถาดหลุมที่ใช้ในการเพาะกลุ่มผักสลัด แนนจะใช้ถาดหลุม อ่า สองร้อยนะคะ ก็คือ สองร้อย หลุมต่อหนึ่งถาดนะคะ ค่อนข้างเล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะเพาะไว้ที่สวนเนาะ แล้วก็เอาพีทมอสของเรานะคะ ใส่ลงไปในหลุมให้เต็มเลยค่ะ จากนั้นแนนจะรดน้ำให้ฉ่ำนะคะ เพื่อที่จะได้เอาต้นกล้าของเราใส่ลงไปต้นละหนึ่งหลุมนะคะ ใส่ให้ทั่วเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ แนนใส่แล้วเรียบร้อยนะ แนนก็จะมาทำการรดน้ำนะ เพื่อให้พีทมอสของแนนชุ่มนะคะ ชุ่มน้ำนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้แนนจะใส่น้ำแบบฉ่ำเลยนะคะ แล้วก็เมื่อทำการปลูกต้นผักลงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ สลัดนะคะ หรือว่ากลุ่มของเคลนะคะ แนนจิ้มลงไปแล้ว แนนจะไม่รดน้ำซ้ำนะคะ ก็คือ รอพรุ่งนี้ถึงจะมาลดนะคะแล้วก็เวลาในการลงต้นกล้านั้นจะลงช่วงค่ำแบบนี้ที่หมดแสงหมดแดดแล้วนะคะต้นกล้าของเราจะมีช่วงระยะเวลาในการฟื้นตัวได้ดีนะคะในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามารดน้ำกันเลยนะคะรดน้ำเล็กๆก็ได้นะแต่ของแนนแนนใช้หัวฉีดแบบนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะก็คือตัวนี้จะมีละอองสามารถกำหนดละอองของน้ำได้นะคะว่าจะให้ความแรงเท่าไหร่นะคะแนนลดลงไปก่อนเลยนะคะทุกคนให้ฉ่ำเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเขาจะพอเขาเริ่มเซตตัวเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการเอาต้นกล้าลงไปปลูกนะทุกคนให้ฉ่ำเลยนะคะเพราะว่าปลูกแล้วไม่ลดต่อนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่อันนี้เห็นไหมคะแป๊บเดียวนะคะน้ำก็จะซึมลงไปนะคะในถาดแบบนี้นะคะแล้วก็เราจะได้เห็นด้วยว่าในแต่ละหลุมของเรานะคะ เราใส่พีทมอสเต็มไหมนะคะเนี่ยค่ะเรียบร้อยต้นกล้าสลัดของแนนสวยมากๆเลยทุกคนดู สวยมากนะคะแล้วก็แบบนี้นะคะแน่นมาก เราก็ถอนถอนง่ายๆก่อนทำการถอนก็รดน้ำก่อนนะคะรากยาวมากนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะ รากยาวมากๆเลย สวยมากๆแล้วถอนง่ายมาก รากยาว ตัวนี้เขาเป็นต้นอ่อนนะคะรากขาดก็ไม่มีปัญหานะคะแนนจะถอนออกไปเป็นหลุมเลย เป็นชนิดไปนะคะ ก็จะเหลือไว้หลุมละ ต้นนะคะหลุมละต้น โอ้โหได้เยอะมากทุกคน นี่แค่นี่แค่สองหลุมนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปจิ้มกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลี้ยงต้นกล้า ให้ได้อายุ สิบสี่ วัน หรือไม่เกิน สาม สัปดาห์นะคะ เนื่องจากสลัดเป็นผักที่มีอายุสั้น ดังนั้นถ้าเกินอายุมากกว่านั้นจะทำให้ผักแก่เกินไปค่ะ ย้ายปลูกลงในแปลงกระถาง อีก สอง สัปดาห์ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะ ผักสลัดที่อร่อยจะมีอายุอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันค่ะ ถ้าอายุมากกว่านี้ผักจะเริ่มขมและเปลี่ยนรสชาตินะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ลองปลูกดูนะคะ ผักสลัดปลูกง่ายค่ะ สำหรับวิธีการดูแลนะคะ การบำรุงสามารถลดน้ำหมักชีวภาพ แบคทีเรียสังเคราะห์แสง ผสมน้ำเจือจางลดได้ทุกสัปดาห์นะคะ หรือลด สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์และก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะ ท่านไหนที่สงสัยเกี่ยวกับการปลูกผัก สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ